ต้านอยู่มันจะอ่อนแรง รับให้ นะโซน ครั้งนี้ที่เจ็บใช่ไหม อันนั้นอัดปัง อ่ะถอยนะตอนนี้กล้วยลงต่ำมากถ้ากล้วยลงต่ำมากครูจะไม่ยืนครูจะนั่ง เห็นไหมครูก็จะพามาให้อยู่ในมุมที่ครูต้องการได้แต่นี้พอเราหันมาทางนี้ครูจะกดข้อศอกเห็นไหมมันมีช่องว่างอยู่ครูจะกดตรงนี้ดัน ดัน นะดันนี้ ไม่ได้กดอย่างนี้นะครูจะหมุนมือ เห็นไหมให้มันชิดกับตัวครูตอนนี้ตัวเราทับขาครูใช่ไหมครูก็เอาออก เราก็นอนสบายขึ้น เห็นไหมแต่มันตึง
ใช่คือ
มันตึงแค่นั้นเดี๋ยวครูไปต่อให้จบ หายใจเข้า หายใจเข้าเข้าแล้วออกเห็นไหมเดี๋ยวครูจะโยกไปข้างหน้าให้เจ็บ
โอ้ย
เห็นไหม ข้อมือก็ได้ เห็นไหมสมมติว่าครูจะตรวจค้นข้างนี้ นะครูจะโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย ให้แรงต้านสมมติอันนี้เราต้านไว้ครูยังไม่กดฝืนแล้วยกไม่ขึ้นเพราะเขาฝืน นั้นครูจะโยก
โอ้ย
นะ เห็นไหมมือที่ต้านอยู่มันจะอ่อนแรง มา มือที่ต้านอยู่มันจะอ่อนแรง หายใจเข้าออก เดี๋ยวครูจะส่งคลิปนี้ให้เราได้ดูเป็นต้นแบบเห็นไหม แบบเนี้ยตรวจไป เจ็บไปดิ้นยากแต่ถ้าแบบเนี้ยดิ้นสบาย นะไม่เอานะครับตรวจแบบนี้ตรวจทุกครั้งเจ็บทุกครั้งเพราะฉะนั้นมันจะรีบยอม นะมีอาวุธตรงไหนมันจะรีบบอกเลย วาง
โอ้ย
นะให้ชิดกระชับตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนของการมัดตรงนี้ให้เรียบร้อย หน้าเขาถ้าเราไม่อยากมัดขา หน้าเขา ถ้าเราไม่อยากมัดขา ก็ใช้ได้แต่เราต้องมากดอย่างนี้ นะให้เขาหันไปทางอื่นอย่าให้เห็นหน้าเรารอของเรา ถ้ามีคนมาช่วยจับก็ตะแคงให้แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการมัดขาด้วยจะยิ่งดี กดไว้สเต็ปนะพับไว้ให้ชิดนะจับมัดกับขานะเอาขาที่มัดเรียบร้อยมามัดกับมือใช่ไหมเป็นต้น อันนี้เหมือนนวดแผนโบราณเลยใช่ไหม นวดลุกตรงนี้ก็ได้หรือมาลุกด้านข้างก็ได้ลุกขึ้นมาถ้าเขาโยกนะตุ้ม จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้